บรรยากาศเช้าๆวันนี้โอ้โห ดอกไม้น้าเล็กสวยงามมากๆครับ เนี่ย ดอกมังกรคาบแก้วหรือว่าพวงแก้ว สวยงามจริงฮะนะ ก็เป็นไม้ ซุ้มไม้เลื้อยนะ สีสันสวยงามฮะ โดยเฉพาะดอกสีแดงๆที่อยู่ตรงกลาง เหมือนหนวดมังกรหรือว่ามังกรคาบแก้วฮะตรงนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ มาจิบกาแฟกันยามเช้าอากาศดีครับวันนี้ มี เนี่ยแดด มาแบบออกมาเนี่ยพอสมควรนะทำให้แบบ เราร่างกายเราได้รับ แสงแดดแล้วก็ กระตุ้นในการสร้างสังเคราะห์วิตามินดีมาใช้ใน ร่างกายของเรา ทำให้ กระดูกเราแข็งแรงนะ นั้น แสงแดดที่เหมาะสมคือแสงแดดในตอนเช้าเนี่ย6 โมง 7 โมงเนี่ยกำลังดีแล้วก็ ยามเย็นในช่วง5 โมงเย็น4 โมง 5 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ย ช่วงหน้านี้กำลังดีครับ สำหรับวันนี้ น้าเล็กก็อยากจะแบ่งปันนะเรื่องราวที่ YouTube มือใหม่นะ ที่เพิ่ง เริ่มเข้ามาทำหรือว่ายังไม่เข้าใจหลักการที่แท้จริงของ การทำ YouTube นะก็เป็น เอาประสบการณ์นะของน้าเล็กมาแบ่งปันนะ อาจจะถูกอาจจะผิดก็แล้วแต่นะแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเอาไว้ให้ คนที่เริ่มทำใหม่ๆเรา ใช้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะ คือว่าหลายๆคนน่ะ ช่วงนี้ทำ YouTube เนี่ย เราจะเน้นไปที่ยอดซับนะ หวังว่ายอดซับอยากจะได้ให้ถึง1,000นะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะ มุ่งเน้นว่า ทำยอดซับให้เยอะที่สุด ให้เร็วที่สุด แต่ลืมไปมองตรงที่ว่า เอ๊ะ คอนเทนต์ของเราเนี่ย มันเป็นยังไงมันน่าสนใจหรือเปล่า มันพอที่จะ ได้เวลา 4,000 ชั่วโมงหรือเปล่า เนี่ยก็ อยากให้เรานะ คือว่า ดูให้ตรงนะดูให้แม่นดูให้ชัดเจนว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ คอนเทนต์นะ คอนเทนต์เราน่าสนใจ คนที่เข้ามาดูแล้วอยากจะเข้ามาดูซ้ำนะ อยากจะมาดูต่อ ถ้าเขาเห็นคอนเทนต์เราดีนะ เราไม่ต้องไปบังคับให้เขาบอกว่า Subscribe หรอกครับ นะเดี๋ยวเขามากดติดตามเอง นี่แหละครับการทำ YouTube นะเราต้องเข้าใจจริงๆนะ คือทุกวันนี้หลายคนก็จะ เน้นการที่เข้าไปดูช่องนั้นเข้าไปดูช่องนี้เพื่อที่จะ บอกว่าฉันมาดูเธอแล้วนะ ถ้าฉันไม่ <laughs> ฉันมาดูเธอแล้วเธอต้องไปดูฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการเข้าไปทักทายกันอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ได้รู้ว่าเรา ดูแลซึ่งกันและกันนะ แต่น้าเล็กไม่อยากให้เราเอาจุดนั้นเป็นหลัก สิ่งที่สำคัญก็คือ เรื่องของคอนเทนต์เรื่องของเนื้อหาของเราเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูจริงๆนะ คนที่เข้ามาดูเราเขาจะได้ไม่เป็นทุกข์ไง คือถ้าไปฝืนบังคับว่าต้องเข้ามาดูฉันนะ แล้วเขาไม่ชอบ นี่แหละสำคัญ ในสุดเดี๋ยวเขาก็เบื่อเดี๋ยวเขาก็หนีไปเอง แต่ถ้าช่องเราเนี่ยมาดูแล้วมันสนุกมันมีความสุขมันได้ความรู้ นะได้ความบันเทิง เดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูนะ แล้วว่าคนใหม่ๆก็จะเวียนมาดูเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆคือตอนนี้บางทียอดซับเราแค่ ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยหรือว่าไม่กี่สิบคนเราสามารถที่จะ ตามไปดูคนอื่นได้ หลายๆช่องนะ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ ยอดซับเราเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราจะไปดูทุกช่องที่เขามาดูเรามันก็เป็นไปไม่ได้ นะ แล้วยิ่ง ต้องดู2 นาที3 นาทีขึ้นไปเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่สาหัสมากๆเพราะวันๆเราจะถ้าเราจะดูแบบนั้น เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยเราจะไม่มีสมองในการที่จะ create งานของเรานะผลงานดีๆออกมาได้เลย เพราะฉะนั้น จำไว้ฮะ เราจะไม่ไปเน้นที่ ยอดซับนะ เราจะเน้นที่ เรื่องของ คุณภาพของงานของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเรา น้าเล็กก็ฝากไว้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ เพิ่ง ทำ YouTube ใหม่ๆนะ ผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ